โอ้ยยายมัก มักก่อนนี้ ถือเลขกันเด้อสิไปจ้างมาเบิ่งผู้เดียวเบิ่งไผบ่เบิ่งก็อย่า
เป็นแต่หีใหญ่เนาะ
โอ้ยอีนี่ก็ได้ เป็นโรงเรียนได้นี่
เอาละฮะนี่จังว่าสาธุ สาธุ สาธุ พุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังยังแก้วสามประการ จังว่าคุณเอ้ยคุณคุณบิดรมันดา คุณครูบาอาจารย์ถึงเจ้าทินเจ้าฐาน ถึงเจ้าบ้านเจ้าซอง สถิตในหนห้องคงเขตจักรวาล มือสิบนิ้วสาธุการเทวันน้อยใหญ่ องค์มุเทพทอนไทยกำฝ่ายเมืองสวรรค์ ละจังว่าสาธุ สาธุ สาธุเด้อ ให้มาปกมาบัง ให้มากังมาลำ ยามลำรอง ว่าลำไฟใช่บ่มี บ่มีผู้ใดขึ้นมักขึ้นครูแม่จะคนเลยตี แค่ปัดอยู่ใส่ว่ะ
มา
สวัสดีครับ
โอ้ยอีนี่ก็ได้ มึงอยู่ซื่อๆเนี่ยเป็นหยังอยู่นี่
ไม่
มึงอาจจะเป็นบทบทบาทสู้บทบาทเอาโลดเนาะ
พ่อได้ตอดมองได้ก็ได้ตอดเอาดิเดี๋ยวนี้
มึงมึงสิไล่บนบาทค่าโต๊ะกับซ้ำเก่าละดิ
เอา
โอ้โห ละนอ รักคุณ เอ๋ยมันเดือกแล้ว สวดสวดให้บักลาหน่อยแคมปัสเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวขออภัยนะครับพระเอกสั้นบอมาเบิงพระเอกปัดสะก่อน
มันจะได้ก็เฮ็ดรอด
ปัดหยัง
ขอดนตรีเปิดตัวด้วยครับอาจารย์
เปิดตัวหาที่แต่งยังมึงยางออกมาตะบอแห้งละบักห้า
แก้ผ่าโลดไม่ต้องเปิด
เอาข้าเจ้าบัดอะ
อ้าวไปสนลา
ก่อนน้ำกันพี่น้องเฮาเอ้า เฮ้ย
มาพี่น้องมาม่วนนำกัน
จะอ่อนสีสุดหมอลำไฟไส้
มันเขามัน
ตัดสุดบ่ปรึกษาสีผิวเจ้าของ
มันเขาเข้าหนาพอครับ
คืออยู่
เออ มันต้องย่องกันนะครับ
เออสุดยอดแล้ว
หมอลำมันต้องย่องกันซะก่อน โลกหันจังให้
พยายามยิ้มดูดู พี่น้องสีแนมบ่เห็น
โอ้ยอันนี้แห้งอยู่
ก่อนพี่น้องฟอ
ละเป็นฟ้า น้อยเป็นฟ้า น้อยย่อมือนอบทนอคุณบุญทรงย่อมือนอบทนอคุณบุญทรงองค์ผู้เป็นน้อยแก้วแวว นำมานี้ไหวฮอดที่รัตนาไตรสัมบารมีห้างามแพ้ปุ่มบอกเก่านบถึงเจ้าครูบาผู้สอนสั่งศิษย์ก็เอาใจตั้งเรื่องว่าอยู่สุยังสองสาลำถูกถิ่นเลือกไก่เพราะอาจารย์สมุนไพรผู้สอนลำและปอดก้อยสอนสีกันนิ่งน้ำสุบาทอย่างบุญแบ่งทั้งเที่ยวทองหอดบอกดีไม้ดีเรือให้ค่อยพำเพียรสอนศิษย์สักวันในคุณบ่มีไม่มาคุณเคยสั่งวลาทั้งเคยก่อข้าขอย่อมือนอพระคุณเจ้าใส่เสียผิดพลาดเพี้ยนเงียนก่อน้ำคู่ผู้ใดดีใดดูสิหามีดีใดเป็นเทียนไตใส่แสงแจงสว่างเป็นจังโพใส่ตั้งความกำเกสี อัจจุรีสุนทรขวัญตาอัจจุรีสุนทรขวัญตานำเรื่องถึงท่านคุณบิดรมันดาให้กำเนิดก่อเกิดชีวาให้กำเนิดก่อเกิดชีวารักลูกดังดวงตาโอบเอื้ออารียังบ่มีสิ่งใดเทียบเท่ายังบ่มีสิ่งใดเทียบเท่าพระคุณของเจ้าเนื้อยิ่งชีวีเลี้ยงลูกให้อยู่ดีกินดี เลี้ยงลูกให้อยู่ดีกินดีปกป้องแพรีอันตรายปกป้องแพรีอันตราย พระคุณล้นป่าไพ่หัวพอดินเบิดแผ่นดินมามีในเกิงกำเป็นพระคุณบุญโลกนี้สั่งก่อมานาสิย่อยกใส่พานบูชาเพียงหวังตอบตาด้วยสวยตอบเอแต่งมนต์พนาแบบแน่วันไหวบ่ลืมแสนปรับปื้มทุกอย่างมีมากอาสาแทนคุณคุณพระของนั้นถึงวันเดือนเมื่อฤดูการพันเปลี่ยนโลกก็เขียนคุณไว้ในใจนั้นบ่สูญบ่สูญในใจนั้นบ่สูญเทพเทวาชั้นบนอะ เทพเทวาชั้นบนทั่วฟ้าสะกลประดลพรชัยปกป้องคุ้มครองกายใจปกป้องคุ้มครองกายใจลูกน้อมถวายครูบาอาจารย์ ไหว้วานถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเนรมิตพรสี่ประการ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ขอให้สุขสำราญยืนมั่นเดือนขอให้สุขสำราญยืนมั่นเดือนเสียงแค่หนึ่งล่องลายก็ไม่สาวหมอลำสิได้มาย้ำใหญ่ย้ำเดินว่าลำเยืองลำเหยาลำซับว่าลำเยืองลำเหยาลำซับจับกระซองมือนับเวยกันเอาแบนปอนว่าลำอ่อนแอมพอดมาสุขสัตว์ทุกข์เทศกเน่ายังอยู่ดี อยู่ดีไอ้เน่ายังอยู่ดี
เอาฟอนเบิ้งก่อนนะแม่
มาฟอนยากแต่เนาะอันแนวนี้มันแหงขาไง
เอา วันเกี่ยวหมอลำวัดจักบาทกันนะ
สะอ่อนอีแม่เสือไล่ใส่แว่นตานี่เด้เนาะ
เออ
เออมาลามา
คอยเป็นคอยไปเออเอิดเอิด
แข็งแรง
เล่งดีๆได้เลยเด้อ
สีหน้านวลคนอวดหีใหญ่นักเลงยา
มันดีบ่ล่ะแนวนี้
เอาคนอ้วนกับหีใหญ่ล่ะเนาะ
ว่า
เออ
เอาลงจังไหนเฮา
ฮะ
ลงได้บ่
ลงไหนคือกัน
ลงลองเบิง
อันนี้ไอเด้อ
คือคือคือทิมไว้เถอะเนาะ
<laughs>
สีหน้านวลคนอ้วนของใหญ่ กระเทยยาน
แบบบ่ได้ตั้งตัว
ไม่ได้ตั้งตัวเด้เด้มีบ่เด้
ฮะ
มีบ่ทั้งนั้นน่ะ
มึงได้เสียบ
ผู้ชายยืนลี่อยู่ในหลังไม่ใช่ยุย
เด็ด